มาเธอทุกคนเดอ้อมาเฮ็ดกินเฮ็ดกินอาหารแบบบ้านๆอันนี้คือผักบาเซงเก็บมาเนะาะพาษิมาแกงเสปาภาษิมาแกงเซปลาปลานี่กรปลาบาเซงไปตึกมาเนาะนโอ้ยปลาเป็ปตัตเสบ็บเลยสีมือบาเซงเนาะนี่นะอันนี้คือสีมือบาเซงเข้าเข้าเสียเอาผักกูดพามแกงเสปลา เนาะทำมาดิดก่อนเด็ดเด็ดเด็ดอัตโตออนเก่หักกับเอาเก่มันกัแซ่บปวดสารพิษเนาะกินผักมีเคมีไรอันมันกัเสียงกับการติดเชื้อเนาะเข้าไปหากินแบบธรรมศาสตร์เอา มีอีกเมนูหนึ่งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิภาพเบิงเนาะเดี๋ยวสิภาพเบิงเมนูนั่นก็คือตำเจลยอดวายขมเนาะตำเจียอดวายขมไ,ไปไปเบิงน้ำกันอันนี้คืออันนี้คือนึงนึองยอดวายเนาะนี่อันนี้คือคือนึองยอดวายเสียบเด้ยอดวายขม หนึ่งอ่อนๆแล้วก็เฮาก็มาตําใส่แจ้วมาตําใส่แจ้วเนาะดังฟืนดังเตาธรรมชาตินึ่งยังก็ให้นึ่งแบบธรรมชาติเนาะเบิ่งบันี้มันอ่อนแล้วอ้ออลออล เตรียมพร้อมบาทนี่เตรียมพร้อมอุปกรณ์อันนี้คือคือมักพิกมักพิกแหงเนาะตอนนี้คือมักพิกแหงอันนี้คือคืออนาเจวเจลปนเหลวเนาะอันนี้คือปลาปลาธรรมชาติอันนี้คือผักกลูดของบาเซงแล้วอันนี้ก็คือเกลือเนาะเกลือ แมวนี่ก็คือผงชูรสหรือแป้งนัวเนาะอันนี้ก็คือน้ำสะอาดเนาะอุปกรณ์การแต่งกินมื้อนี่ก็มีประมาณนี้เนาะเจ้าเมียวรีบก่อนเป้มาตัวแมวไปแล้ว คือกระเทียมนะนี่คือกระเทียมแมวอะใส่พวกชูรสก่อนพวกชูรสนี่ใส่หร้ายแสบร้ายเด้อพี่เนาะ จะใส่เกลือน,นิดหน่อยถ้าจะใส่เกลือน,นิดหน่อยเนาะี่ยมันเข้มเข้มเราออกก็ได้เนาะนเอาตะแมวไปแมวตะแมวเลีกยงเอียใช่ไหมเอ่ย,ย,ย,ยได้ตะแมวเข้ากล้องนี่นะฮะ ขอบคุณเองแม่บอกจันแค่ม่น่าสิไปเองนะคุณผูอเลทนโต๊กโป๊กทำเชียป๊กโป๊กเส็มเลยแล้วไม่เห็นยังบอกอึ ăn túc kêu như mà à tam bốc bốc bài <laughs> thi này học cơ mà <laughs> bùng đứng ở เดียวเดียวเดียวไฟแห้งไฟแห้งซึบซึบนักข้างโมกันอันนี้คือตะลิวเนาะนีะ่นคือตะลิวน,นำสะอาดลงใส่็จชั้นะีน้เนาะนำสะอาด 哎。Uh. แซ่บแซ่บแซ่บอยู่เสร็จแล้วเสร็จแล้วขั้นตอนหนึ่ง ที่สองก็คือเสียบมัพรพิกแล้วนะเสียบพิกแล้วก็จีบบัพรพิกนะเราขโมยคบคุณมาค่ะ ปักปเต็ดด้วยกัประเด็ดเอากันไปออกสอกตะลิวให้แม่ดูลุหืมตะลิวไม่อย่ะก็ต้องทำไรไหม không có mì xong Ảnh <Nhạc> nó vô sao เดี๋ยวบ้านเก็เนยนอกพันเลยล้างจี้เผาได้เหนือได้ตอดก่อน bạn này là nó, chúng ta đi thay tập nó, tô dài dài, ขาดว่าได้ก็คือกระเทียมเนาะ ข้า <H ung> จะเอาปลาเป็นโตในชามใบมอเนย์นี่แหละเฮ็ดกินแบบมาหาบนบ้าน ตายบา้าเซงหลังจากฮักจีแล้วที่มะพริกแล้วห้ามาตมาบะพริกแล้วห้าก๋มาโคเรโคเรโคเรแล้วห้าก๋มาใส่นีเนาะใส่เสลายกระแสดไลจะปุกเพลงอ๋อโคเรโคเร ตร้ตรงตัวนี้นะมันแสบๆหน,หนึ่งกันเนาะเอามันต้มเพิ่งก่อนถ้าจังเอาพักลงเนาะน้ำป่วนน้ำป่วนมันนี้อ่วละหางเลยขัดไปอ,ปอ่ะน้นป่วนแฝดอ่ะปว่วนแฝดมีมาเซ็

อันนี้ก็คือพักฮาลางไว้เนาะน,นี่ก็คือพักฮาลางไว้แล้วเอามาซิมซิมน้ำกันวะมาแส็บ่ะ 啊，不客气，做农民不虚，一职工啊。 これ quạp sạch Xẹt xong bôn đó Ba sen tức tức bà đây kín toàn tô bằng nhanh nhanh này. ประเซงจัดการเลยบาทนี่อ้าวป่าขับของเลยบาทนี่เออกะโดดจกตันยันอ้าวคุณน่อยกินเือน่อยอ้าวคุณไงกินเือไงเอาจานมาเอาจาดมาไว้โอเค <He> แม่กอมาสิยอมอยู่อันกองผนะักข้าวนลม่ีไม่ยังให้มันกิ่นหมดแลัวอยู่กดมากดกอไปมาเลยเข่าเล้อรีบเอิอนดปวยอังโกปับเพี้ยฮะย วันจะเป็นปุณิมัยปมัเหวเหวๆให้ตากวจันกว่มั้งอะมเปล่าเองลยองไรกลุเปล่าให้ ប្ជាម្ស់ន្នៃទៅប្នៃដូវើកបាន់ន្នៃទៅបានទៅចិ กินปลาบูทองกินปลาบู

จะไปกินมากก็อิม่มเนาะจบคจบลิปจบไลฟ์้วเด้อพี่้อเลย